ครับผม สวัสดีครับ ก็วันนี้เรากลับมาที่ชุด Basic ศูนย์หนึ่ง นะครับผม หลายๆคนที่ไม่ทราบว่าช่องนี้นะครับ หรือว่าช่อง ดี ซี ที่เราทำไว้ให้เนี่ย เอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับผม ทางร้านเราเนี่ยจะมีหลอดไฟขายนะครับ เป็นหลอดไฟขนาด หก วัตต์นะครับ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ หลอดของเราเนี่ยมีคุณสมบัติในการสลับขั้วหลอดไฟได้ก็คือบวกหรือลบหรือลบหรือบวกก็ได้นะครับผม อ่า เรามาดูกันนะครับผม นี่นะครับ ช่องทางนี้นะครับ เสียบเข้าไปครับ อ่าเปิดดูนะครับ อ่า เห็นนะครับ ติดนะครับผม โอเค เราสลับขับข้างดูนะครับ นี่นะครับ กลับด้านนะครับ กลับด้านนะครับ เปิดไฟครับ นี่ นะครับผมสำหรับชุด Basic ศูนย์หนึ่ง ที่ทุกคนซื้อกันไปนะครับ ก็จะใช้ช่องนี้เป็นช่อง ดี ซี นะครับ เราจะสามารถซื้อสายไฟที่เป็นสายไฟ เอ ซี สำหรับเสียบขั้วหลอดไฟ อี ยี่สิบเจ็ด ของเราได้เลยนะครับ หรือจะซื้อจากทางร้านเราก็ได้ ทางร้านเรามีขายเช่นกันนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ